เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้าย หนึ่งหมื่นสามพันเก้าสิบ บาทนะครับ จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่นะครับ คลิปนี้มีคำตอบกันครับ เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยเนี่ยนะครับ มาจากวิธีการคิดนะครับ โดยยึดเอา หกสิบ งวดสุดท้ายนะครับ ฐานเงินสมทบ หกสิบ งวดสุดท้ายก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงมาบวกกันแล้วหารด้วย หกสิบ ก็เท่ากับ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย ซึ่ง หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยไม่มีทางเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแน่นอนนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเฉลี่ยได้เท่าไหร่นะ เพราะฐานเงินสมทบของประกันสังคม ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนนะครับ แต่ไม่เกิน หมื่นห้าพัน อ่า แต่ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ไม่เกินนั้นนะ โดยเงินชราภาพนะครับ จะมีการเก็บเงินสมทบนะ เริ่มมีการเก็บเงินสมทบวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไป ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมไม่ได้มีการเรียกเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใดนะครับ เพราะฉะนั้นผู้มีสิทธิ์นะครับที่จะได้รับเงินบำนาญชราภาพก็ต้องมีการนับนะครับ วันงวดวันที่สมทบนะครับ โดยเริ่มจาก สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไป เท่ากับว่า หกหก ลบต้นปี สี่สอง อ่ะนะครับก็ ยี่สิบสี่ ปีพอดีนะครับ โดยประมาณ เงินบำนาญชราภาพนะครับ ที่เราจะไปคำนวณกันนะครับ มันมาจากไหนนะครับ เงินบำนาญชราภาพนะครับ จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีการจ่ายเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนขึ้นไปนะครับ เท่ากับแปลงเป็นปีก็คือ สิบห้า ปีขึ้นไป ก็จะได้รับเงินบำนาญชราภาพนะครับ ร้อยละยี่สิบ ของค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงถ้ามีจ่ายมากกว่านะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนก็ให้มีการปรับเพิ่มขึ้นนะครับ ร้อยละหนึ่งต่อ ร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบ สิบสอง เดือน ก็คือยิ่งจ่ายมากก็ยิ่งได้รับเงินบำนาญที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ จำนวนปีจะมากขึ้น อ่ะ ไปดูตัวอย่างที่ผมจะนำพาทุกท่านไปลองหัดคำนวณกันเลยดีกว่าครับ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบห้า ปีนะ สมมุตินะจำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสามพันเก้าสิบ บาทนะครับ ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน วิธีการคิดก็คือเอา สามสิบห้า ตั้ง จำนวนปีที่เราส่งเนี่ยแหละตั้ง ลบด้วย สิบห้า ปี เท่ากับ ยี่สิบ ปีส่วนที่เกินมา ยี่สิบ ปีส่วนที่เกินมาไม่ได้หายไปไหน มันถูกนำมาคำนวณนะครับ โดยใช้ หนึ่งจุดห้า นะ คูณ ยี่สิบ เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม อันนี้เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ใช่แค่ สามสิบ ธรรมดายี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมที่เราต้องได้อยู่แล้ว บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มมาเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าสิบ บาท เท่ากับ หกพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณไปตลอดชีวิต ทำงานส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบ ปีนะครับจำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสามพันเก้าสิบ บาทนะครับส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ สามสิบ ลบ สิบห้า เท่ากับ สิบห้า ปีนะครับสูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มเป็น สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าสิบ บาทนะครับเท่ากับ เงินบำนาญที่คุณจะได้รับ ห้าพันห้าร้อยหกสิบสาม บาทนะครับได้รับตลอดชีวิต ทำงานส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปีจำนวน หนึ่งหมื่นสามพันเก้าสิบ บาทนะครับส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนวิธีการคิดก็คือนะครับ ยี่สิบห้า ลบ สิบห้า เท่ากับ สิบ ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าสิบ บาท เท่ากับ สี่พันห้าร้อยแปดสิบสอง บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิต ทำงานส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบ ปีนะครับจำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสามพันเก้าสิบ บาทนะครับส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ ยี่สิบ ลบ สิบห้า เท่ากับ ห้า ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ห้า เท่ากับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าสิบ บาทนะครับเท่ากับ สามพันหกร้อย บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิต ทำงานส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สิบห้า ปีเป๊ะๆเลยนะครับจำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสามพันเก้าสิบ บาทนะครับ เป๊ะแบบนี้นะครับก็ใช้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คูณไปได้เลยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าสิบ บาท เท่ากับ สองพันหกร้อยสิบแปด บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิตนั่นเองนะครับ นะต่อไปนี้อันนี้เป็นตารางนะครับในกรณีที่ส่งประกันสังคมด้วยเงิน จำนวนปีนะครับ ส่งเงินสมทบ จำนวนปีอื่นๆก็จะได้ตามนี้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเงินสมทบนะครับ ที่ส่งประกันสังคมในกรณีชราภาพเนี่ยนะครับเริ่มมีการเก็บเงินสะสมนะครับวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปเพราะนั้นเราต้องเริ่มนับตั้งแต่ ปีนั้นนะครับนะครับนับตั้งแต่วันเดือนปีนั้นนะครับนับตั้งแต่งวดนั้นนั่นเอง นะครับก่อนหน้านี้ไม่ได้มีการเก็บเพราะนั้นมันก็เลยนับไม่ได้นะครับเรา ไม่สามารถที่จะใช้ฐานของการทำงานนะครับมาคำนวณได้นะต้องใช้ฐานของการส่งจริงนะครับส่งเงินสะสมจริงโดยเริ่มจาก วันที่ที่มีการเริ่มเก็บเงินสมทบนั่นเองนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านนะครับ ทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบ หรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับ ว่าอยู่โรงพยาบาลไหนอยู่สถานพยาบาลไหน หรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาล ประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทน คำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับ และระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ สามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะ และใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับ ส่งงวดมากี่งวด ส่งเงินสมทบมากี่งวด ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ เนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ ในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับ เข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับ มาตรา สามสิบสาม ส่ง งวดละเท่าไหร่ ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลย แล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับ มันเท่าไหร่ ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไร ส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทน ไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงาน เจ็บป่วยหรือทันตกรรม ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหน เมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะ ก็สามารถทำได้ เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะ ไปสมัคร สมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับ แล้วก็เข้าไปดู หรือนะครับ สะดวกยิ่งกว่านี้นะครับ ผ่าน แอดไลน์ เอส เอส โอ ไทย สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะ เข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่าน แอดไลน์นะครับ ของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกัน เงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาล การแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล การเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆ หรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบ หรืองานทะเบียนและเงินสมทบ มาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับ หน้า หน้าจอจะเป็นอย่างนี้นะนั่นเองนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะ ไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้วเงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้ว หรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลย นะครับ ก่อนจากกันนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ คอมเมนต์สอบถาม คอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับ ได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ